หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ มนุษย์ห้าจำพวก ทั้งที่เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ทำไมคนจึงมีชีวิตที่แตกต่างกัน คำตอบก็คือ ที่มาของปฏิสนธิวิญญาณของมนุษย์แต่ละคนนั้น มาจากภพภูมิที่ต่างกัน เรามาจากภพภูมิไหน เคยกระทำกรรมอะไรไว้บ่อยๆ ซ้ำๆซากๆ พฤติกรรมเหล่านี้จะถูกบันทึกสั่งสมไว้ในจิตใต้สำนึก เมื่อมากเข้าจะกลายเป็นความเคยชิน และพัฒนาเป็นสันดาน ซึ่งแก้ได้ยากในที่สุด แม้จะมาเกิดใหม่ในรูปของมนุษย์ แต่สันดานเดิมก็ยังเหลือติดมากับใจ เป็นเศษกรรมหรือร่องรอยที่ทำให้มนุษย์แต่ละคนแตกต่างกัน และเป็นเครื่องบ่งชี้ที่มาของปฏิสนธิจิตของมนุษย์แต่ละคนได้ ในสังคมของคนมีมนุษย์อยู่ห้าประเภทได้แก่ หนึ่ง มนุษย์นรก หรือมนุษย์เนรยิโก คือมนุษย์ที่มาจากนรก หมดอายุขัยในนรกแล้ว หากมาเกิดเป็นคน จะยังมีเศษกรรมจากนรกติดมา คือมีโทสะ ความโกรธ ความเหี้ยมโหด ดุร้ายอำมหิต ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทุบตี ทรมานสัตว์อื่น และอาจฆ่าใครได้ง่าย ในที่สุด มนุษย์รูปแบบนี้ หากไม่ติดคุก อาจจะถูกฆ่าตาย แล้วจิตก็กลับลงไปเกิดเป็นสัตว์นรกเหมือนเดิม สัตว์นรกส่วนใหญ่มาจากที่ไหน มักจะกลับไปที่นั่น เหตุเพราะเมื่อได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ปรับปรุงแก้ไขชีวิตตัวเอง มนุษย์ที่คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี คือประพฤติอกุศลกรรมบทสิบไว้มาก หรือปล่อยให้จิตสั่งสมบาป เช่น โทสะไว้มากเข้า ตายไปมีโอกาสไปเกิดเป็นสัตว์นรก พอใช้หนี้เวรกรรมในนรกหมด แม้จะสิ้นอายุขัยในนรกก็จริง แต่เศษกรรมเก่าที่เคยทำจนชินยังมีหลงเหลืออยู่ในดวงจิต เมื่อปฏิสนธิเป็นมนุษย์ จึงทำให้มีโทสะมาก มีความโหดเหี้ยมมาก มีความทุกข์มาก เป็นต้น ความโกรธ คือเครื่องแสดงเศษกรรมของนรกที่ติดตัวมา หากนานๆโกรธทีหรือแค่ขุ่นมัว หงุดหงิด ระดับน้องๆโทสะยังไม่ถึงกับโกรธ แสดงว่าจากนรกมานานแล้ว แต่ถ้ากระทบนิด ขัดใจหน่อย โกรธถึงกับจะฆ่าจะแกล้งกัน แปลว่า เพิ่งมาจากนรกใหม่ๆ และถ้าไม่มีสติคอยป้องกัน ปล่อยใจตัวเองให้เป็นทาสของความโกรธอยู่ต่อไปอีก อาจหนีไม่พ้นที่จะต้องส่งตัวเองให้ลงไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีกครั้งก็ได้ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม